แม่ไม่ปลื้มมีสามีแก่กว่าพ่อ รู้จักน้องมอส ธิดารา แฟนสาวสามารถ พยัคฆ์อรุณ อายุห่าง สามสิบสอง ปี เรียกได้ว่าในยุคนี้หรือเวลานี้ทุกคนยังรู้จักกันเป็นอย่างดี พอได้ยินชื่อของสามารถ พยัคฆ์อรุณ ได้แชมป์โลกมวยสากลอาชีพคนที่ สิบ ของไทย แต่พอเลิก สามารถ พยัคฆ์อรุณก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงมีผลงานทั้งร้องเพลง ทั้งเล่นหนัง นอกจากนี้ยังมีผลงานละครอีกมากมาย ซึ่งชีวิตที่กว่าจะเดินมาถึงจุดต่างๆเหล่านี้ เส้นทางที่สามารถ พยัคฆ์อรุณเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย ทั้งในเรื่องราวของชีวิตและหัวใจ พอมีสมรักคำสิงห์รับบทเป็นพ่อสื่อ ตอนนี้มีความสุขมากหลังจากที่เจอรักครั้งนี้ อยู่ๆสมรักโทรมาว่าพี่มาศพี่มาศพี่จำน้องมอสได้ไหม เราก็คิดว่าน้องมอสไหน สมรักเขาก็บอกว่าผมเจอผมเจอ ผมขอเบอร์มาให้แล้วพี่โทรไปคุยกับน้องเขานะ พอเจอวันที่เราเจอน้องเขาครั้งแรก สามปีกว่าแล้วที่ไม่ได้เจอเขาเลย เบอร์ก็หายไปด้วย ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ไปไหม จนบาสได้เบอร์เขามาแหละ แต่เราก็ไม่กล้าโทร จนบาสมันบอกว่าให้เราโทรให้เราโทร คือบาสก็ฉลาด ก็ให้เราประชุมสามสายแล้วก็เลยได้คุยกัน แล้วครอบครัวน้องมอสว่ายังไงบ้าง เมื่อทราบว่าเราคบหากับพี่สามารถ ที่บ้านก็เตือน พ่อก็บอกให้ระวังนะ ส่วนแม่คือห้ามเลยค่ะ เพราะว่าแม่คือรู้ว่าพ่อตามทางเขา จริงๆแม่เขาไลน์มาคุยกับผมนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับลูกสาวเขา เขาก็บอกว่าคุณแก่กว่าพ่อน้องเขาอีก ก็จริงๆผมก็แก่กว่าพ่อน้องเขา เขาก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวเขา ก็มีอยู่วันหนึ่งมั้ง น้องมอดก็เริ่มเข้ามาอยู่ที่ค่ายที่บ้านผมแล้ว น้องก็นั่งอยู่ไกลๆ แล้วเขาก็บอกเราว่าลุงลุง แม่มาหา เราก็ไม่เคยเห็นแม่ของเขา แล้วแม่เขาก็ตรงเข้ามาหาเราเลย ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรไว้หมดเลย เขาก็บอกว่าคุณสามารถ ไหนคุณบอกว่าจะไม่ยุ่งแล้วไง แล้วคุณกลับมายุ่งทำไม เราก็ไม่รู้แล้วอันนี้ไปคุยกับน้องมอสกันเอาเองเลยวันนั้น แต่กลับมามอสถามเลยว่าลุงลุง ลุงคบกับใครอยู่หรือเปล่า กลับมาคุยกันครั้งนี้ก็ถามเลยตอนนั้นว่าลุงคุยกับใครอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วหรือยัง เขาก็บอกคุย สองถึงสาม คน ก็คุย เราก็บอกว่าโอเค เราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่จุดไหนดี ต้องทำตัวแบบไหน จนเขาเลือกที่จะอยู่กับเราคนเดียว อัปเดตชีวิตในช่วงปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับ ได้พักผ่อนเต็มที่หน่อย อยู่บ้านอย่างเดียวเลย ซึ่งในสถานการณ์ก็มีงานละครที่ต้องหยุดถ่ายทำ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาถ่ายแล้ว ส่วนค่ายมวยสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนสร้างใหม่ๆใช้ชื่อว่าค่ายมวยภพธีรธรรม แต่พอเลิกกับแฟนเก่าก็เปลี่ยนชื่อเป็นค่ายมวยสามารถ พยัคฆ์อรุณยิม ซึ่งทำมาได้กว่า สิบสอง ปีแล้วครับ